สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่หมูพาโชคเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 13เนาะค่ะแม่หมูสิพามาตามแนวทางเลขลาวของแม่เพชรเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแม่เพชรเพิ่นให้รูดศูนย์กับเขาของแม่เพชรเนาะค่ะงวดนี้เฮาก็มาเบิ่งมาชมไปนำกันเนาะค่ะว่าแม่เพชรเพิ่นสิให้แนวทางลาวพัฒนาเป็นตัวใดเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพชร
ถ้ารูดน่ะจะบ่ค่อยพลาดดอกเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่า มันถ้าตัวตรงนั่นเด็ด40แม่นบ่ล่ะมันออก50นั่น
อ่า ครับแต่ว่า
มันไป
ค่ะ
แม่เพชรแม่เพชรก็ให้รูดศูนย์เนี่ย
เสียใจที่หยัง ก็ให้รูดศูนย์อยู่อันนี้กันนี้สิให้รูดนี่ให้รูดหกนี่
ครับ อ่า
ถ้าสายรูดน่ะ
ครับ
ตามสูตรมันนั่น
วันที่ 11ที่ผ่านมาแม่เพชรเนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับเด่น
ลองหนึ่ง
อ่า
เบิ่งสิจับผู้ใส่บาท
ครับ
ที่เฮ็ดเป็นตารางไว้แล้วเรียบร้อย
ครับ
เออหกหกเอาจังสีเลยหก
รูดศูนย์แม่เพชรนี่บ่ผิดหวังแน่เนาะแม่เพชรเนาะ
จ้า
วันพุธที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับจะมี
6 4 1
FC แม่เพชรถามเขามาหลายครับว่าวันที่13นี่ตามแม่เพชรให้แน่ครับเอามาชมมาเบิ่งน้ำกันครับ
หมดเท่านี้เด้เลขว่าได้หลายตัวเด้
เท่านี้บ่บ่หลายตัวบ่แม่เพชรเอา
ค่ะ
ครับ
เบิ่งบาทสิเอาตัวเก่าใส่น้ำเมื่อนั้นแต่เฮาเอาเก่าใส่น้ำ
เอาแม่เพชร
650แล้วก็อันนั้น
บ่ได้จับเป็นซี่โตวให้บ่ครับเขียนชุดซี่โตว
ฮะ ชุดที่โตก็บ่ยากมันง่ายสิตายนี่เด้เอานี่นี่นี่
ครับ อ่าครับแม่เพชร
นี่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 ก็แค่นี้นี่เอาจัดสี่ตัวใครสิไปยิงสี่ตัวเขายิงสี่ตัวจังซี่บ่
อ่า ครับ มีครับแมน
เออนี่ล่ะยิงสี่ตัว
ซี่โตวครับผมจะตัด
นี่ล่ะคือว่าตามปกตินี่ข่อยจะเลขสิออก641เลขล่าง06 651เลขล่าง56
ครับ ครับ
เออเบิ่งบาทมือนั่นข่อยก็เฮ็ดไว้เออบ่เอามือนั่นก็เฮ็ดไว้อัน650เลขล่าง96 660เลขล่าง
อ่า ครับ
56มันจะมีเท่าละสองตัวมือนั้นมีหกกันเอาใส่650กับ660กับหวานเลย
ครับแม่เพชร
วายได้สามตัว เออบาทนี้เอาเลขมือนั้นใส่น้ำบาทมือที่เอาเลขที่วันพุธน่ะนี่นี่นี่
<laughs> อ่า วันพุธ วัน ครับ
มันมีแค่004 014นี่นี่นี่เฮาก็ต้องเอาไว้ว่าร่องเด้อนี่ร่อง
ครับ อ่า
ร่องไว้
ครับ
มันออกมาจังสี่เฮาเฮ็ดจังสี่รอง004 004เลขล่าง
ครับ
30 30 014
ครับ
014เลขล่าง เลขล่าง40
อ่า
หมด
อันนี้ชุดร่อง
นี่มีเท่านี้เท่านี้เออจบ
ครับแม่เพชรเอา เมื่อนี้เน้น
ง่าย
เน้นถ้าสายรูดนะครับสายรูดนี่คือรูดหกร่องหนึ่งครับ
จ้ะ เออ เออ
เอาแม่เพชรบ่ได้ตัดไอ้สองตัวบนนั่นเลยบ่
เอากระสองตัวมันก็4151นั่นดิ
4151ก็ตัดเอาเลย
เอากระตัดสองตัวเอาคันบ่เอาสามตัวมันสิยากอีหยังยังง่ายสิตาย
<laughs> อ่าครับอ่า
นี่
ค่ะ
นี่ก็06กับ 56นี่
อ่า อ่าโอเค
ผู้ใดมักสามตัวก็ซื้อถึง641เลขล่าง
อ่าซีโตกะ
ค่ะ
เออ
0641
เออ
5651
เออก็เท่านั้นตัว
ตอนนี้เนาะแม่เพชรเนาะ
มันมีเท่านี้
ครับ
คือเมื่อนั้นข่อยบ่ทันได้เก่งข่อยบ่ทันได้เก่งข่อยเฮ็ดอันข่อยเฮ็ดเลขได้87มันจะคู่759
อืม
47นี่ มันจะคู่อัน47มันจะคู่69 769นี่
ครับ
เห็นบ่มันออก769เลขล่าง47นี่7นี่47นี่นี่
ครับ
นี่ข่อยก็เฮ็ดครับข่อยละปล่อยไปตั้งแต่87กับ47กับ59
อืม
69ของฮอดบ่ปล่อยมื้อ
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้ก็สิปล่อยเทื่อละ4ตัว
ซีโตอ่า
ถือว่าถือก็ตามมันข่อยคำนวณแล้ว
ครับ
ถ้าคือมันออกเดี๋ยวนี้ต้องเอาสูตรนี้ไปก่อน
อืม
นอกจากออกสูตรใหม่คือเดี๋ยวนี้สูตรนี้มันเดินดี
ครับแม่เพชร
นี่นี่ถ้าออกคือวันศุกร์นี่มันสิออกตัวนี้เลย
ครับ อ่า
641เลขล่าง06ก็ซั่นกับ 651เลขล่าง 56ถ้าออกเมื่อวันศุกร์ที่ข่อยถือบนล่าง
ครับ อ่า เอาแม่เพชรเขียนแม่เพชรให้ FC เพิ่นนำนะครับผม
จ้า นี่แหละร่องไว้เผื่อๆมันบ่ออกซุ่มนี้มันจะมาออก004นี่นะ
ครับ ครับ
ตามอันตามเบิ่งมัน
ค่ะ
เพราะว่ามันออกกันได้เฮาเฮ็ดจังซั่นอย่าล้วนว่าซั่นดอก ก็ถืออยู่ได้ล่ะว่าหันข่อยรูดจัง
<laughs>
ค่ะ
ได้
เนาะครับ
ข่อยรูดจังได้
รูดแม่เพชรนี่กับว่าผิดหวัง
รูดหกรูดหก
งวดไอ้วันพุธที่ผ่านมาเนาะแม่เพชรเนาะ
รูดหกร่องหนึ่ง
วันที่11ที่ผ่านมา
เออ
แม่เพชรให้รูดเด่นรูดศูนย์
เออ เมื่
ครับท่านผู้ชม
อนั่นรูดเจ็ดอันเมื่อรูดเจ็ดกับศูนย์มันก็ออก70 ตามเบิ่งอันมาเอาคือเขาเมื่อรูด3กับ9มันก็ออก39นั่นเด้
ครับ อืม ครับ
นี่แตกสี่โตนตัวนี้แหละภาษาเฮ็ดเลข4507 4570เท่านี้
ครับอืม
ตะกี้บาดมาคำนวณย้อนหลังบาดโอ้ยกูมาโง่เถอะเนาะว่าซั่นบาดก็เลยสิเฮ็ดเทอละสี่
ครับ อ่าครับแม่เพชร
เฮ็ดเทอละสี่ตัวทั้งสี่ แต่ว่าเฮาก็เอารูดแล้วก็แล้วมันก็หลายคือกันรูดน่ะ
ค่ะ แม่นค่ะแม่
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับแนวทาง
อ่าค่ะ
ลาวพัฒนาแม่เพชรเด้อครับผม13พฤษภาคม
ลาวพัฒนา เออ
ครับผม13พฤษภาคม 65ครับแม่เพชรเน้นครับรูดนี่บ่ผิดหวังเลยครับรูด6ล่องหนึ่ง
โอ้ถ้าสี่ตัวเข้าใจกันจังได จ้ะ รูดนี่กล้าอยู่กล้าว่าสิถือ100%อยู่
ครับ อ่า ซีโต0641
จ้ะ
5651ครับท่านผู้ชมครับ2โตกับ4151
จ้ะ
0656
หรือสิมารูดทางนี่ก็ได้นี่เอาตัวร่องนี่ตัวร่องนี่ก็คักได้นี่ตัวร่องนี่ก็
ครับ
นี่ตัวร่องมัน40นี่
อ่าครับ
เกิดว่านี่ค่อยสิรูดนี่
อ๋อ
ค่ะ
นี่นี่
ครับนี่ชุดร่อง
นี่ตัวร่องมันนี่
ชุดร่องซีโตเนาะแม่เพชรเนาะ
เออนี่จ้า
นี่ชุดร่องเด้อครับท่านผู้ชมครับชุดร่อง
ตัวร่องสี่ตัวนี่ แต่ว่าสุดเด็ดกับตัวนี้แหละเออ
4004 ครับล่าง30 3014 ล่าง 40นี่ครับชุดร่องของแม่เพชร
เออ ล่าง 40นี่แหละ เผลอๆมันจะออกเผลอๆมันอาจจะออก004เลขล่าง40นี่มานี่
ครับ
ค่ะ
เอาอีหลี
อืม
ส่วนนั้นคือการละเมื่อนั้น650เลขล่าง66มันจะเป็นเยี่ยงกันมากสิ
ครับแม่เพชร
ตามที่จริง650มันจะคู่กับ 96บาทอีกคู่นึงนั่น660เลขล่าง56มันจะเยี่ยงกัน
ครับ ครับอืม
ไปเจ้าก็เห็นอยู่ตัวนี้นี่ก็ปล่อยหมูเจ้านี่
อืม
ค่ะ
สิไปตัวให้หยังปาดเมื่อนก็ซื้อตัวละ100พุ่นเด้อนี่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 เด่นนี่นี่มันบ่อยกว่าศูนย์จังไดล่ะ650กับ66นี่มันเป็นตะแค้นบ่
ครับ ครับ 650มาออกย้อนหลังเนาะแม่เพชรเนาะ
มันย้อนหลังนั่นแล้ว
ครับท่านผู้ชม
ถ้าข้อยเอาตัวนี้ใส่เอาตัวนี้ใส่นำแน่นี่650นี่กับจังซี่นี่ ไผสิซื้อบ่ซื้อก็ช่างว้
แตกตุ่มเลยเนาะ
ครับ
าย
แม่
<laughs>
เออ บาดมันมาแบบนี้เราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เออ
<laughs>
อ่า
ไผสิซื้อบ่ซื้อก็ตาม
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็เด่นตัวนี้ล่ะนี่เด่นซุมนี้นี่
ครับ
คันมันบ่คือเก่าคันมันคือเก่าคันมันคือวันศุกร์นี่ก็สิออกนี่ล่ะนี่641เลขล่าง06
ครับ
5 651เลขล่าง 56นี่เท่านี้
ครับ เอาพิจารณาเป็นเอาน้ำเพชรเนาะ
จ้าจ้า
ครับนี่ครับผม
มันก็ไม่เยอะ
ครับ เล่าแม่เพชรเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับ
จ้าเล่า รูดหกรองหนึ่ง
หลุด
สาย
ค่ะ
หกล่องหนึ่งสายหลุดนะครับเนาะครับช
รูดสายรูด รูดเนี่ยบ่ตะพันมาบ่ทันผ่าดจักเที่ยุเด้
ดซี่ตัวในกา0641 ครับ
จ้าบางหันบ่ได้รูดสี่เด้บางหันเราไปเขียนใส่สี่เอาแต่ว่ารูดศูนย์
56 5651ครับผม
ค่ะ
รองสี่ซื่อๆ
ครับ
ค่ะ
06 56 ครับนี่ครับ
56 จ้า เล่า
4151ครับหลุดที่6 06 56 ครับผมนี่ชุดร่องครับ4004ล่าง30
จ้าจ้า
3014ล่าง 40
โอ้เขาเจ้ามักเอาสี่ตัวก็มีติเฮ็ดจั่งใดฮื้อบาดนี้
แมนครับผมชุดซีโตครับผม
ชุดสี่ตัวเขาขายยังไง
ครับ
เขาเฮ็ดจั่งใดก็จะซื้ออยู่ ผมบ่ทันได้ซื้อเลขสี่ตัว
แม่เพชร
จ้าก็ตามนี้แล้ว
ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับ
มันอยู่นี่9650นี่
ลาวพัฒนานะครับเนาะครับนี่ครับชุดจอ
ตัวเอานี่ซ้ำนี่ก็สี่ตัวนี่ก็แล้ว
ครับถ้า3 ตัวกับ 641 651ครับท่านผู้ชมครับ
ก็กลับเอาก็แล้ว เออ
นี่ครับผม ถ้าลูดกับลูด6ร่องหนึ่งครับผมนี่ครับสายที่ผ่านมาลูด วันพุธที่ผ่านมาครับลูด0ครับของแม่เพชรกับมาหา0ด้วยครับท่านผู้ชมแม่เพชรเน้น0
รูดศูนย์ หนึ่งศูนย์ 30นี่ตัวนี้แหละเขากันขนาด4004นี่มันใจตัว
ครับผม
ค่ะ
นี้
ค่ะแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะวันอวดวันที่13พฤษภาคมเนาะค่ะ
แต่ว่ามันบ่ออกงวดนี้
รูดหกร่องหนึ่งเนาะค่ะแม่เพชรค่ะแล้วก็เลขสี่โตวแม่เพชรกาย0641เนาะค่ะแล้วก็5651เนาะค่ะแล้วก็5606เนาะค่ะแล้วก็4151เนาะค่ะแม่เพชร
จ้า จ้า
ค่ะสำหรับร่องเนาะค่ะตัวร่องของแม่เพชรกับ404ล่าง30 0341เนาะค่ะ ล่าง 40เนาะค่ะ เป็นแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะเป็นแนวทางเลขเล่าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะแม่เพชรเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเนาะค่ะในงวดวันที่13พฤษภาคมพศ2565เนาะค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดี